สวัสดีครับในวิดีโอคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึง คำสั่ง break แล้วก็คำสั่ง continue นะครับ การ break นะครับก็คือการที่จะออกจาก loop นะครับ ก็ loop for loop while นะฮะได้หมดเลยนะครับ continue นะครับก็คือให้กลับนะครับไปที่ต้น loop นะครับกลับไป นะครับที่ตัว ต้น loop โดยที่จะข้ามส่วนที่เหลือของ loop เช่นบอกว่าสมมุติว่า เรามีมี loop อย่างนี้นะ for loop ใช่ไหมครับแล้วก็ อันนี้เป็นบอกว่า for อะไรนะครับ แล้วก็มีคำสั่งในนี้อยู่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า สมมติมีหลายคำสั่งนะครับนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเจอ continue นะครับ ตรงนี้ นะครับ ส่วนเนี้ยสมมุติว่าทำงานคำสั่งนี้นะครับ ส่วนเนี้ยต้องก็จะข้ามไปนะครับ ก็คือไม่ไม่ทำงานนะครับ ก็คือ พอเจอ continue ปุ๊บนะครับ มันก็จะกลับไปที่ตัว ต้น loop เลย นะครับ ข้ามส่วนบริเวณตรงนี้ไปไม่ทำงานนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นกรณีของ break นะครับ ถ้า break สมมุติว่านี่เป็น loop for นะครับ เราก็ต้องการจะ break นะครับ สมมติว่าตรงนี้มีคำสั่งหลายคำสั่งเลยนะครับ ใน loop นี้นะครับ เป็นสีชมพูนี้นะครับ แล้วก็มีคำสั่งนอก loop นะครับ ตรงนี้ เป็นสีส้ม นะครับ แล้วก็ มีคำสั่ง break ตรงนี้นะครับ ใน loop นี้ นะครับ ถ้าเกิดว่า มีการทำงานนะครับ ถึงคำสั่ง break ปุ๊บนะครับ loop for อันนี้จบเลยครับ มันก็จะข้ามมาที่ตรงนี้เลยทันที นะครับ มัน loop for ก็คือไอ้ตัวนี้คำสั่ง break ตรงนี้นะครับ ก็ใช้ออกจาก loop นะครับ ส่วน continue ก็คือกลับไปที่ต้น loop เลยนะครับ โดยที่ไม่ทำคำสั่งที่เหลือใน loop นะครับ ก็มาดูตัวอย่างนะครับ การทำงานนะครับ เช่น เขียนโค้ดเลยดีกว่านะครับ ก็ for i นะ in range นะครับ วนห้ารอบแล้วกันนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ก็อาจจะ print นะครับ print ค่า i มาดูนะครับ แล้วก็เช็คนะว่า i นะครับ เท่ากับ สามไหมนะครับ ถ้าใช่ก็ break นะครับ break เสร็จปุ๊บก็ พิมพ์นะว่า end นะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเราดูลองไล่โค้ดดูนะครับ ก็คือ ดูว่าอันนี้นะครับ loop นี้วน ห้า รอบถูกไหม i ก็จะมีค่าเป็นตามนี้ครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะวน ห้า รอบนะครับ ก็ในรอบแรกนะครับ ลองไล่ดูนะครับ ก็จะมีการทำงานตามนี้ครับ มาเข้าที่ for loop นะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับพิมพ์ i ออกมานะครับ ตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ ซึ่งก็ไม่จริงถูกไหมรอบแรก i มีค่าเป็นศูนย์นะครับ ทดทดไว้ตรงนี้นะครับ i มีค่าเป็นศูนย์นะครับ อันนี้ช่างมันก่อนไม่เอานะครับ ก็เงื่อนไขตรงนี้ก็ไม่ไม่จริงใช่ไหมไม่จริงก็วนอีกรอบหนึ่งนะครับ i ก็เปลี่ยนค่าใหม่นะครับ i กลายเป็นหนึ่งนะครับ print i มาดูนะครับ เสร็จแล้วก็ตรวจสอบเงื่อนไขไม่จริงถูกไหมครับ ก็วนกลับไปใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ i กลายเป็นสองนะครับ แล้วก็ print ค่า i มานะครับ i print สองมานะครับ เช็คเงื่อนไขอันนี้นะครับ ก็ไม่จริงอีกถูกไหมไม่จริงก็กลับไปวน loop ต่อนะครับ i ตรงนี้ i กลายเป็นสามแล้วนะครับ เป็นสามปุ๊บ print i มาดูนะครับ print i มาดูปุ๊บก็ตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ ตรวจสอบเงื่อนไขปุ๊บ ปรากฏว่าครั้งนี้ i เท่ากับสามแล้วเป็นจริงใช่ไหมครับ ก็จะก็จะ break นะครับ break ปุ๊บก็มาทำงานตรงนี้เลยครับ จบ loop นะครับทำงานที่คำสั่งถัดไปจาก loop ก็คือ print n ออกมานะครับ เพราะปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีเบรกนะครับ i มันจะวนไปถูกไหมเป็นเป็นสี่เป็นห้าใช่ไหมครับ ถ้าไม่มีเบรกเนี่ย i ตัวที i กลายเป็นสี่ได้แต่ห้าไม่มีนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าพอเราเช็คว่า i เป็นสามปุ๊บเราเบรกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีนะการพิมพ์เลขสี่ออกมานะครับ อันนี้ก็ตัวอย่างของของโค้ดนี้ครับที่ใช้เบรกนะครับนะผมก็เซฟนะครับ แล้วก็สั่ง run นะครับ Python นะ test dot py นะครับ ก็จะขึ้นตามนี้ครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ n นะครับ คราวนี้มาดู continue บ้างนะครับ continue ผมเมื่อกี้เยอะไปหน่อยนะ เอาแค่แค่สองแล้วกันนะสองแล้ว continue นะครับ วนห้ารอบเหมือนเดิมก็ได้นะครับ อันนี้ continue นะครับ ก็จะมีคำสั่งเพิ่มเติมขึ้นมาอีกคำสั่งหนึ่งใน loop นะครับ ให้ print เครื่องหมาย print คำว่านี่นะคำว่า after แล้วกันนะครับ after if แล้วกันนะครับ แล้วก็อันนี้ก็อาจจะ print ว่า before if นะครับ โอเค นะครับ แล้วก็ end นะฮะ นี่ after for แล้วกันนะครับ โอเคครับ ก็แบบนี้ครับ ถามว่าโปรแกรมนี้รันแล้วเป็นยังไงนะครับ ก็ลองไล่โค้ดดู ครับ เริ่มต้นมานะครับ ก็คือ เราก็ดูก่อน loop นี้นะครับ loop นี้จะวนวนห้ารอบถูกไหมฮะ i ก็จะมีค่าเป็น ถ้าวนปกตินะฮะ i ก็จะมีค่าเป็นนะฮะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ แต่นี้เราไม่พิมพ์ค่า i มาก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็มาดูการทำงานเป็นยังไงนะครับ มาถึงปุ๊บก็เข้า loop นะครับ รอบแรกนะครับ i เป็นศูนย์ก่อนนะครับ อันนี้ก็ลบก่อนนะครับ ไม่ได้ใช้ i เป็นศูนย์นะครับ print มานะครับ before if นะครับ เช็คเงื่อนไข อ่าเงื่อนเออโทษทีลืมเปลี่ยนเป็น continue นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนอันนี้ใหม่เป็น continue นะครับ เงื่อนไขนี้ก็ไม่จริงฮะไม่จริงก็ print มาครับ after if นะครับ อันนี้คือรอบแรกนะครับ ทำงานแบบนี้นะครับ i เป็นศูนย์นะครับ รอบที่สองก็เหมือนกันครับ วนมาต่อไปนะ i เป็นหนึ่งนะครับ ก็ ทำงานแบบนี้ครับ เหมือนกันนะกับกรณี i เป็นศูนย์นะครับ ถัดไปนะครับ รอบถัดไป i เป็นสองนะครับ ก็ print มานะครับ before if นะครับ เช็คเงื่อนไขนะครับ ปรากฏว่า เป็นจริงใช่ไหมครับเป็นจริงปุ๊บก็จะ continue นะครับ ข้ามไปตรงนี้เลยครับ ไป เปลี่ยนค่า i ใหม่ครับ i กลายเป็นสาม นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีนิดนึงแล้วนะครับ ว่าต้องพอ i เป็นสามปุ๊บเนี่ยนะครับ ขอใช้สีแล้วกันสีส้มนะครับ ตรงนี้ i เป็นสาม นะครับ ก็ปริ้นมาดูครับปริ้นค่า i มาดู แล้วก็ เช็คเงื่อนไขนะครับ แล้วก็ ไม่จริงถูกไหมไม่จริงก็มามา print ตรงนี้ครับ after if นะครับ จบอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ i กลายเป็น สี่นะครับ i กลายเป็นสี่ก็ ทำแบบนี้ครับ เหมือนกับ i เป็นสามนะครับ เหมือนกันเป๊ะนะครับ จบ loop ครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็ print ออกมาครับ after for นะครับ ประมาณนี้นะครับพอนก็สังเกตว่าจะ print คำว่า before if เนี่ยนะครับห้าครั้งถูกไหมครับ แต่ว่าจะ print after if แค่ สี่ ครั้ง นะครับ แล้วก็ print after for หนึ่งครั้ง นะครับเดี๋ยวมาดูโค้ดนะครับว่าเป็นงั้นจริงไหมนะครับ แก้อันนี้นะครับเป็น continue นะครับ save นะครับ เมื่อกี้นี่กดลูกศรนะจริงไม่ไม่ควรกดนะ จริงควรกด control แล้วก็ left arrow เนี่ยนะครับไปทีละคำจะเร็วกว่านะครับ ถ้ากดลูกศรที่มัน cursor จะเลื่อนทีละตัวมันช้านะแต่กด control ค้างไว้เนี่ย มันจะเลื่อนไปที่ต้นคำเลยนะครับ ถ้าเป็น Mac ก็ คิดว่ากด Command ไม่แน่ใจนะฮะก็แต่ว่าถ้า Windows เนี่ยกด Control นะฮะ Control แล้วก็ลูกศรซ้ายขวานะครับ มันจะวิ่งข้ามไปทีละคำให้นะครับ กด Save นะครับ แล้วก็ รันใหม่ครับ บอกว่าจะขึ้น before if ห้า ครั้ง after if สี่ ครั้ง after for หนึ่ง ครั้งนะครับ สั่งรันอีกรอบหนึ่งนะครับ นะครับ ก็ นับครับนับ นะครับ อันนี้ before if นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ถูกนะครับ before if ตรงนี้ ห้า ครั้งนะครับ after if นะฮะ after if ก็จะ สี่ ใช่ไหมครับ แล้วก็ after for อันนี้ก็เป็น เป็น หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีนิดนึงแล้วกันนะครับ after for เป็น หนึ่ง อันนี้คืออันนี้ครับ หนึ่ง ครั้งนะครับ ส่วน after if อันนี้ สี่ ครั้งนะครับ สีเขียวเลยกันนะครับ ก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ก็เป็นตามที่เรา นะครับ ลองดูเมื่อกี้นะครับ ผลการทำงานก็จะเหมือนกันที่เราทำเมื่อกี้ โอเคครับ ก็นี่คือ การใช้งานนะครับ ตัวอย่าง break แล้วก็ continue นะครับ ของของคำสั่งสองอันนี้นะฮะ break continue นะครับ ก็ใช้ใน loop อื่นก็ได้นะฮะ loop while ก็ได้นะครับ เช่นบอกว่า มี นะ while อะไร while บางอย่างใช่ไหมครับ while i น้อยกว่า สิบอย่างนี้นะครับ สมมติว่าเริ่มต้นมาให้ i เป็น i เป็นศูนย์แล้วกันนะครับ แล้วก็ i นะครับ print i มาดูนะครับ แล้วก็เช็คว่าถ้า i เนี่ยมัน เท่ากับเท่ากับสามนะครับ ก็ให้ break นะครับ ถ้าไม่ใช่นะครับ ก็เพิ่มค่า i นะครับ i บวกเท่ากับหนึ่ง นะครับ ลูปนี้จะ พิมพ์เลขอะไรออกมาบ้างนะครับ ก็ลองไล่โปรแกรมดูนะครับ ตอนแรกนะฮะคำสั่งนี้ i เป็นศูนย์นะครับ เช็คเงื่อนไขนะครับ i น้อยกว่าสิบจริงไหมจริงจริงก็จะวนต่อนะครับ while loop นะจะวนจนกว่าเงื่อนไขจะเป็นเท็จนะครับ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงก็จะวนนะเข้าไปใน loop นะครับปริ้นมาดูนะครับปริ้นค่า i มาดูก็ปริ้นศูนย์มานะครับ เสร็จแล้ว ก็เช็คเช็คตรวจสอบเงื่อนไขว่า i เป็นสามไหมนะครับ ก็ไม่จริงนะไม่จริงก็เพิ่มค่า i นะ i กลายเป็น i กลายเป็นหนึ่งนะครับ แล้วก็วนอีกนะฮะวนอีกนะฮะเช็คเงื่อนไขนะ i น้อยกว่าสิบจริงนะฮะจริงก็เข้ามาใน loop ต่อนะครับ print i มาดู i ก็เป็นหนึ่งนะครับ เช็คเงื่อนไข เช็คเงื่อนไขอันนี้ก็เป็นเท็จใช่ไหมครับ เท็จก็ไม่ไม่เบรกก็มาทำตรงนี้ต่อครับ เพิ่มค่า i นะ i ก็กลายเป็นสองนะครับ เช็คตรงนี้ครับ i น้อยกว่าสิบจริงไหมจริงก็เข้ามาใน loop นะครับ print ค่า i มาดู i เป็นสอง print ค่า i มานะครับ เช็คเงื่อนไขอีกนะครับ ไม่จริงนะครับ ไม่จริงก็เพิ่มค่า i นะครับ i กลายเป็นสามนะครับสามปุ๊บอ่าเข้ามาตรวจสอบ loop ตรงนี้นะครับเงื่อนไขของ loop ว่าตรงไหมนะครับ จริงนะครับ จริงก็เข้ามาใน loop นะครับ print ค่า i มาดู print สามมานะครับ แล้วก็ ตรวจสอบตรงนี้ครับว่า i เป็นสามไหมนะครับ i เป็นสามนะครับ ก็ break นะครับ break แล้วก็จบ loop while นะครับ มันก็จะปริ้นแค่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เท่านั้นนะครับ ใน loop นี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองรันโปรแกรมดูนะครับครับ อันนี้ก็ผลการทำงานนะครับ มันก็เบรกก็ใช้คู่กับ while loop ก็ได้นะครับ continue ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็อันนี้ก็ขอไม่ไม่พูดถึงแล้วกันตัวอย่างนะครับ